สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องน่าตื่นเต้นมาก ๆ จากอวกาศมาเล่าสู่กันฟังค่ะ นักดาราศาสตร์เพิ่งค้นพบสิ่งที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ครับผมเป็นเรื่องใหญ่ในวงการดาราศาสตร์เลยทีเดียว
ค่ะ เขาเจอลำพลังงานหรือที่เรียกว่าเจ็ตพุ่งออกมาจากหลุมดำ
อืมหือใช่ครับ แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือ
มันใหญ่มาก เขาบอกว่าใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใหญ่แบบมหึมาจริง ๆ การค้นพบนี้มาจากงานวิจัยล่าสุดเกี่ยวกับหลุมดำชื่อ Porphyrion ครับ
พอฟิริออน ชื่อเหมือนยักษ์ในตำนานกรีกเลยนะคะ
ก็สมชื่อเลยครับ เพราะเจ็ตที่มันปล่อยออกมานี่ ขนาดมันไม่ธรรมดาจริง
ค่ะ การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้ เลยอยากจะมาดูกันว่าเจ็ตนี้มันใหญ่แค่ไหน มันสำคัญยังไง แล้วมันกำลังท้าทายความเข้าใจเดิมๆเกี่ยวกับเอกภพของเรายังไงบ้าง
ๆ ครับ มาเริ่มที่ขนาดกันก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ มันใหญ่ขนาดไหนคะ พอจะให้เห็นภาพได้ไหม
ข้อมูลบอกว่ามันยาวถึง 23 ล้านปีแสงครับ
23 ล้านปีแสง โห
ครับ คือถ้าเทียบกับกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา มันกว้างกว่าถึง 140 เท่า
140 เท่า ฟังแล้วยังนึกภาพตามยากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ดรมาร์ติน โอเอติ หัวหน้าทีมวิจัย ถึงกับเปรยว่า ทำช้างเผือกอาจจะเป็นแค่จุดเล็กๆ ในการปะทุครั้งใหญ่นี้
โห ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันใหญ่ขนาดนั้นจริง ๆ ครับ และขนาดที่ใหญ่มหึมานี่แหละ คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลย
แล้วความสำคัญของมันคืออะไรคะ นอกจากขนาดที่ใหญ่
คือพลังงานมหาศาลที่ถูกส่งออกมาไกลขนาดนั้นนะครับ มันใหญ่พอที่จะส่งผลกระทบต่อวิวัฒนาการของกาแล็กซีอื่น ๆ ที่อยู่ใกล้เคียง
กาแล็กซี่อื่นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ หรืออาจจะส่งผลต่อโครงสร้างใหญ่ ๆ ของเอกภพในยุคแรก ๆ ด้วยซ้ำ อย่างที่สจอชดอยเยตคอฟสกี้ชี้ไว้นะครับว่า เจ็ตพวกนี้มันกระจายทั้งพลังงานสสาร
อ๋อ เหมือนไปรบกวนการเติบโตของกาแล็กซี่อื่น
ครับ อาจจะไปกระตุ้นหรือไปหยุดยั้งการเติบโตของกาแล็กซีได้เลย การค้นพบนี้เลยบอกเราว่า อิทธิพลของหลุมดำเนี่ยมันอาจจะแผ่ไปไกลกว่าที่เราเคยคิดไว้มาก
ไกลจนอาจจะต้องกลับไปทบทวนแบบจำลองเดิมๆเลย
ๆ ก็เป็นไปได้ครับ อาจจะต้องทบทวนแบบจำลองทางจักรวาลวิทยากันเลยทีเดียว
น่าทึ่งมากๆค่ะ แล้วการไปเจอสิ่งที่อยู่ไกลขนาดนั้นตั้ง 7,500 ล้านปีแสง แถมยังใหญ่ขนาดนี้อีก มันยากง่ายยังไงคะ เขาทำกันยังไง
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ทีมวิจัยใช้เครือข่ายกล้องโทรทัศน์วิทยุโลฟาร์ที่กระจายอยู่ทั่วยุโรป
โลฟาเหรอคะ
ครับ เพื่อสแกนท้องฟ้าในย่านความถี่ต่ำ แล้วเขาก็เจอโครงสร้างขนาดใหญ่เป็นหมื่นๆแห่งเลยนะครับ
เป็นหมื่นแห่ง
ใช่ครับ ดร OAE บอกว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีมากมายขนาดนี้ คือมันเยอะกว่าที่คิดไว้มาก
แล้วเจอโพฟิริออนได้ยังไงคะ ในเมื่อมันเยอะขนาดนั้น
ก็ต้องใช้หลายวิธีช่วยกันครับ ทั้งใช้ Machine Learning ช่วยคัดกรองข้อมูลมหาศาล
อ๋อ ใช้ AI ช่วย
ครับ แล้วก็นักวิจัยก็มาตรวจสอบด้วยตาอีกที และที่น่าสนใจคือมีการระดมสมองจากนักวิทยาศาสตร์พลเมือง หรือ Citizen Scientist ทั่วโลกมาช่วยกันดูข้อมูลได้ครับ
โห มีคนทั่วไปช่วยด้วยเหรอคะ ดีจัง
ครับผม พอเจอตัวที่น่าสงสัยแล้ว ทีนี้ก็ต้องยืนยัน
แล้วยืนยันยังไงคะว่าต้นตอมาจากไหน
ก็ใช้เครื่องมืออื่นช่วยครับ เช่นกล้องโทรทัศน์วิทยุ GMRT ในอินเดีย แล้วก็เครื่องมือ DESI ที่อเมริกา
ค่ะ
เครื่องมือพวกนี้ช่วยวัดระยะทางแล้วก็ลักษณะของกาแล็กซีต้นกำเนิดได้ ทำให้ระบุชัดเจนว่าเจ็ตนี้มาจากหลุมดำมหาศาลใจกลางกาแล็กซีที่ใหญ่กว่าทางช้างเผือกเราสัก10เท่า
ใหญ่กว่าเรา 10 เท่า แต่ก็ยังสร้างเจ็ตที่ใหญ่กว่ากาแล็กซีเรา 140 เท่าได้ สุดยอดไปเลยค่ะ
ครับ แต่มันก็ยังทิ้งคำถามสำคัญไว้นะครับ อย่างที่มาร์ตินฮาร์ดคัสเซิลผู้เชี่ยวชาญอีกท่านตั้งข้อสังเกตไว้
คำถามอะไรคะ
คือทำไมหลุมดำบางแห่งถึงสร้างเจ็ตยักษ์แบบนี้ได้ แต่บางแห่งกลับไม่สร้าง การหาสาเหตุเนี่ยยังเป็นปริศนาใหญ่ในวงการอยู่ครับ
ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะ นอกจากเรื่องขนาด ความยากในการค้นพบ แล้วเหมือนจะมีประเด็นที่น่าประหลาดใจกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ เกี่ยวกับโหมดการทำงานของหลุมดำนี้
ใช่ครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่น่าฉงนที่สุดเลย
ยังไงคะ
ข้อมูลจากหอสังเกตการเค็กซ์ที่ฮาวาย ชี้ว่าหลุมดำโพฟิริออนเนี่ย มันอยู่ในโหมดที่เรียกว่าโหมดการแผ่รังสี
โหมดแผ่รังสีมันต่างจากปกติยังไงคะ
ปกติแล้วเนี่ยเราคิดว่าหลุมดำในโหมดนี้จะเสียพลังงานออกไปในรูปของลมอนุภาคความเร็วสูงที่พัดออกมาจากจานพอกพูนมวลรอบๆตัวมัน
อ๋อ เหมือนลมพายุรอบๆ
คล้ายๆอย่างนั้นครับ ไม่ใช่การสร้างลำเจ็ตพลังงานสูงที่พุ่งเป็นลำตรงๆ แบบที่เราเรียกว่าโหมดพ่นไอพ่นหรือ Jet Blasting Mode ที่เรามักจะเชื่อมโยงกับเจ็ตขนาดใหญ่
เดี๋ยวสิคะ หมายความว่ามันอยู่ในโหมดที่ไม่ควรจะสร้างเจ็ตพลังสูงได้ แต่กลับสร้างเจ็ตที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมาเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ มันดูขัดแย้งกันมากๆเลย
มันเหมือนไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะคะ
ครับ อย่างที่คุณว่าเลย มันเหมือนเราเจอเครื่องยนต์ F1 ในรถยนต์ไฟฟ้าที่เน้นความเงียบ คือมันไม่ตรงกับที่เราคาดไว้
แล้วมันพอจะมีคำอธิบายไหมคะ
อันนี้ยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนครับ โหมดแผ่รังสีเนี่ยมักจะพบในหลุมดำที่กำลังเติบโตเร็วๆในเอกภพยุคแรกเริ่ม การที่พอร์ฟิริออนในโหมดนี้อย่างสร้างเจ็ตยักษ์ได้ มันเลยเป็นปริศนา
อืม
มันอาจจะบอกเป็นนัยยะว่า เจ็ตนี้อาจจะทำงานต่อเนื่องมานานมากๆแล้ว
นานแค่ไหนคะ
อาจจะเป็นพันล้านปีเลยก็ได้ครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็หมายความว่า หลุมดำนี้มีการสะสมมวลอย่างเสถียรและยาวนานผิดปกติ
โห เป็นไปได้เหรอคะ
ก็เป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งครับ อย่างที่ฮาร์ดแคสเซิลคาดการไว้ว่า เจ็ตอาจจะคงอยู่ได้นาน แม้แต่ในเอกภพยุคแรก ๆ ซึ่งก็บ่งชี้ว่าแหล่งกำเนิดมันอาจจะเก่าแก่มากๆ
พอพูดถึงเอกภพยุคแรกเริ่ม การค้นพบนี้มันเชื่อมโยงไปถึงภาพใหญ่เรื่องสนามแม่เหล็กในอวกาศด้วยไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และเป็นไปได้สูงทีเดียว
ยังไงคะ
คือเจ็ตยักษ์พลังงานสูงแบบนี้พอพุ่งทะลุอวกาศระหว่างกาแล็กซี่ไปเนี่ย มันก็เหมือนกับการไปปนเปื้อนหรือหว่านเมล็ด
หว่านเมล็ดอะไรคะ
เมล็ดของสนามแม่เหล็ก และก็อานุภาพพลังงานสูงไปในบริเวณนั้นๆครับ
โอ้ ตัวเจ็ตมันพาสนามแม่เหล็กไปด้วย
ครับฮาร์ดคาสเซิลมองว่านี่อาจจะเป็นนกลไกสำคัญอย่างหนึ่งเลยในการสร้าง และกระจายสนามแม่เหล็กไปทั่วโครงข่ายใหญ่จักรวาลตั้งแต่ยุคแรก
แล้วสนามแม่เหล็กพวกนี้ก็อาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกาแล็กซี่ ดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ต่อมา
ๆ ใช่ครับ เป็นไปได้ อย่างที่ดรโอเออิตั้งคำถามชวนคิดไว้ว่า เจ็ตยักษ์อย่างนี้มีบทบาทในการแพร่กระจายสนามแม่เหล็กไปทั่วทั้งจักรวาลหรือไม่
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ และนั่นก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ครับ
ค่ะ
คือถ้าหากว่าเจ็ตยักษ์แบบพอร์ฟิลิออนนี้ไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียว แต่มีอยู่มากมายในเอกภพยุคแรกเริ่ม แล้วมันก็อยู่ได้นานเป็นพันล้านปีจริงๆ
อืม
มันจะเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของสนามแม่เหล็กในอวกาศยุคโบราณไปมากน้อยแค่ไหน แล้วการเปลี่ยนแปลงนั้นมันส่งผลต่อการก่อตัวและวิวัฒนาการของกาแล็กซีในยุคแรก ๆ ในแบบที่เราอาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนได้อย่างไรบ้าง
เป็นคำถามที่ทิ้งไว้ให้คิดต่อจริง ๆ ค่ะ
ครับ นี่คือสิ่งที่นักดาราศาสตร์คงต้องหาคำตอบกันต่อไปครับ